มาถึงช่วงเนื้อหาสำคัญอีกหนึ่งช่วงของรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์ครับคุณผู้ชมครับนี่คือช่วงของคว้าไมค์มาโชว์เบรกที่1นะครับนะโจทย์เพลงเร็วของน้องปิ๊กอรวรรณนะครับก็คือเพลงรักก็บอกไม่รักก็บอกนะครับเพลงนี้นะครับต้นฉบับเป็นของน้องแพรวาพัชรีครับแพรวานั้นเป็นสาวสุพรรณตัวจริงเสียงจริงในเนื้อของเพลงการร้องเพลงนี้นะครับก็จะมีความเหน่อของสำเนียงสุพรรณนะครับอยู่ไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวครับแต่จะเป็นปัญหาของปิ๊กหรือไม่ผมว่าไม่ใช่ปัญหาเรื่องเหน่อเด็ดขาดครับเพราะว่าปิ๊กเป็นคนแม่กลองคนแม่กลองเองก็เหน่อไม่ใช่น้อยเหมือนกันนะครับนะก็มีความเหน่อเป็นเสน่ห์แบบหนึ่งของคนแม่กลองแหละครับนะฮะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องจะต้องร้องเพลงให้เหน่อแบบสุพรรณเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากของปิ๊กแต่ปัญหาปิ๊กจะเจออะไรบ้างนั้นผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับต้องไปดูไปชมพร้อมๆกันนะครับตอนนี้น้องปิ๊กนะครับแล้วก็อาจารย์เต้ยครับรอพวกเราอยู่แล้วครับที่ห้องอัดสบายใจครับ
คว้าไมค์มาโชว์สนับสนุนโดย คุณเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน Nature Gift Confirm
จะรักก็บอกไม่รักก็บอกจะรักจะลอกก็บอกกันมาเลยถ้ารักกันจริงก็ขอให้เอื้อนเอ่ยอย่าทำคุณเคยโดยที่ไม่มีใจ
รักจะลอกก็บอกกันได้ไหม แพรวามันต้นแบบ
ก็เป็นคนแบบนี้ฉันเกิดมาก็เป็นแบบนี้ใครจะมองไม่ดีจะอย่างไรก็ไม่ว่าก็เป็นคนอย่างนี้ดูกี่ทีก็เชยนักหน้าและบางเวลาก็ดื้อไป หากผิดไปก็อย่าถือฉันก็คือฉันบังเอิญว่าคนมันจริงใจ ที่ฉันเป็นแบบนี้เธอคิดแบบไหนแสดงความจริงใจสักที จะรักก็บอกไม่รักก็บอกจะรักจะลอกก็บอกกันมาเลยถ้ารักกันจริงก็ขอให้เอื้อนเอ่ยอย่าทำคุณเคยโดยที่ไม่มีใจ จะรักก็บอกไม่รักก็บอกจะรักจะลอกก็บอกกันได้ไหม ถ้ารักไม่จริงก็ขอให้ทิ้งกันไป ส บายสบายตามสไตล์เย็นฤดี
แค่นี้ก่อน ครับระวังเรื่องคำว่าบอกนะ รักก็บอกไม่รักก็บอกคำว่าบอกเนี่ยมันจะ
จะรัก ก็บอก
เพี้ยนเพี้ยนนิดๆนอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไร
จะรัก
แล้วก็ให้เพิ่มความน่ารักสนุกสนุกเข้าไปนิดนึงอีกนิดเดียว นะเท่าที่เราจะสนุกสุดขีดของเราอะความน่ารักความซื่อนะ ให้มันออกมาแต่เมื่อกี้ก็ฟังเมื่อกี้ก็ดีขึ้นนะดีขึ้นแล้ว ลองอีกสักเทคหนึ่งนะลูกนะ
จะรักก็บอกไม่รักก็บอกจะรักจะลอกก็บอกกันมาเลยถ้ารักกันจริงก็ขอให้เอื้อนเอ่ยอย่าทำคุณเคยโดยที่ไม่มีใจ
ดี เสียง หวาน
ก็เป็นคนแบบนี้ฉันเกิดมาก็เป็นแบบนี้ใครจะมองไม่ดีจะอย่างไรก็ไม่ว่าก็เป็นคนอย่างนี้ดูกี่ทีก็เชยนักหน้าและบางเวลาก็ดื้อไป หากผิดไปก็อย่าถือฉันก็คือฉันบังเอิญว่าคนมันจริงใจ ที่ฉันเป็นแบบนี้เธอคิดแบบไหนแสดงความจริงใจสักที จะรักก็บอกไม่รักก็บอกจะรักจะลอกก็บอกกันมาเลย
บอก
ถ้ารักกันจริงก็ขอให้เอื้อนเอ่ยอย่าทำคุณเคยโดยที่ไม่มีใจ จะรักก็บอกไม่รักก็บอกจะรักจะลอกก็บอกกันได้ไหม
ลอกก็บอกกัน
ถ้ารักไม่จริงก็ขอให้ทิ้งกันไป สบายสบายตามสไตล์เย็นหรือดี
ดื่มน้ำนิดนึง ใช้ได้เลยใช้ได้เลย ทีนี้ ที่เราบอกไปก็แก้ไขได้ดีนะ
ยังมี ค่ะ
ที่บอกไปแก้ไขได้ดีก็บอกไม่เพี้ยนละใช้ได้ ดีมาก แต่รักจะลอกก็บอกกันบอกตรงนี้มันจะบอกไปหน่อยลองฟังดูนะลอง
ค่ะ
ฟังดู แถวๆนี้เต้
จะรักจะลอกก็บอกกันมาเลย
จะบอกไปหน่อยรักจะลอกก็บอกกัน
มัน
มาเลย
ให้มันเป็นพูดมากกว่านี้หน่อยจะรักจะลอกก็บอกกันไม่ต้องถึงบอกอันนี้นะ
ก็บอกกันมาเลย
ค่ะ
ก็บอกกันมาเลย
รักจะลอกก็บอกกันมาเลย นอกนั้นก็ไม่รู้จะดีหมดแล้วนะโอเค
ลอง
ขอสักเส้นนะ
ได้ค่ะ จะรักก็บอกไม่รักก็บอกจะรักจะลอกก็บอกกันมาเลยถ้ารักกันจริงก็ ขอให้เอื้อนเอ่ยอย่าทำคุณเคยโดย ใจ
โอเค เดี๋ยวฟังเทคเมื่อกี้ก่อนนะฟังอารมณ์ของเทคเมื่อกี้ ฟังอารมณ์ของเทคเมื่อกี้ก่อน
จะรักก็บอกไม่รักก็บอกจะรักจะลอกก็บอกกันมาเลย
เหมือนเดิมปะคะ
ไม่คือเราว่าอารมณ์ตัวเนี้ยจะดีกว่าตัวที่ร้องเมื่อกี้อ่ะฟังอีกที
จะรักก็บอกไม่รักก็บอกจะรักจะลอกก็บอกกันมาเลยถ้ารักกันจริงก็ขอให้เอื้อนเอ่ยอย่าทำคุณเคยโดยที่ไม่มีใจ
นี่คือเทคก่อนหน้านี้ที่หนูจะร้องแต่หนูลองฟังเทคล่าสุด
ค่ะ
นะ เราก็
จะรักก็บอกไม่รักก็บอกจะรักจะลอกก็บอกกันมาเลย
เมื่อกี้มันมันกว่าเมื่อกี้มันดื้อกว่า
อันแรก
ใช่ ก่อนที่ฟังหน้านี้มันจะดื้อกว่า ครับตัวนั้นเป็นเกณฑ์ให้ฟังทีตัวที่เราคิดว่ามันน่าจะใช่
ค่ะ
ให้ฟังทีเกาะอารมณ์นี้
จะรักก็บอกไม่รักก็บอกจะรักจะลอกก็บอกกันมาเลย
มันดื้อแลกอะไรเนี่ย
ถ้ารักกันจริงก็ขอให้เอื้อนเอ่ยอย่าทำคุณเคยโดยที่ไม่มีใจ
อยากได้อารมณ์นี้ นะ แล้วก็แก้คำบอกแค่นั้นเอง
บอก
จริงๆเส้นเมื่อกี้ก็ได้แล้วแต่ว่าลองดู
ลอง
ให้โอกาส เพราะเวลาหนูเหลือเดี๋ยวมันจะเร็วไป <laughs>
ร่วมเชียร์ร่วมโหวตให้พวกเขาได้ด้วยการส่ง SMS พิมพ์ KM ตามด้วยหมายเลขแล้วส่งมาที่ 4242889
เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับตาลปัตรกันไปเลยอย่างที่ผมได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้ว่าปัญหาเรื่องเหน่อไม่น่าจะเป็นปัญหาของน้องปิ๊กนะครับแต่ที่ไหนได้ล่ะครับกลับกลายเป็นปัญหาใหญ่ของน้องปิ๊กนะครับนะฮะอย่างที่ผมบอกนะครับว่าสำเนียงเหน่อของสุพรรณก็มีเอกลักษณ์ของตัวเองสำเนียงเหน่อของแม่กลองสมุทรสงครามเนี่ยก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองเหมือนกันนะครับเมื่อจับสำเนียงเหน่อของปิ๊กที่เป็นคนแม่กลองเนี่ยเอามาใส่ในเพลง ซึ่งเป็นต้นฉบับเนี่ยสำเนียงเหน่อสุพรรณของแพรวาพัชรีเนี่ยปรากฏว่ามันเหน่อล้ำไปครับเหน่อกว่านะฮะเอาละงานนี้งานเขาละปิ๊กเอ้ยต้องแก้ไขละนะปิ๊กทำไมแก้ไขลำบากเลย เมื่อผมก็เหนื่อยไม่รู้ไปโผล่ที่ไหนเหมือนกันนะครับนะฮะช่วงหน้าครับคุณผู้ชมครับกลับมาติดตามนะครับปิ๊กอรวรรณครับว่าเขาจะสามารถแก้ไขสิ่งเหล่านี้ได้เร็วและมากน้อยเพียงใดนะครับโดยที่ยังมีอาจารย์เต้ยนะครับคอยให้การดูแลอย่างใกล้ชิดอยู่นะครับเอาเป็นว่าตอนนี้กองเชียร์ปิ๊กอรวรรณ KM3 โหวตมาครับ KM3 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 ส่งมาเลยครับที่ 4242889 ครับเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาดูน้องปิ๊กกันต่อครับ กลับเข้าสู่รายการคว้าไมค์คว้าแชมป์กับผมการขวัญเมืองกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับนั้นในเบรกที่แล้วนะครับปัญหาเรื่องของเนอร์เนอร์เนี่ยแม่มันเกิดปัญหาวุ่นวายกันไปหมดเลยนะฮะปิ๊กก็พูดนะ แต่ร้องเพลงเนอเกิน ต้นฉบับของเพลงเขาเนี่ยปัญหามันก็เลยเกิดขึ้น แต่ผมว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ปัญหาใหญ่คือผมเนี่ยตอนนี้บอกว่าเหน่อเพี้ยนไม่รู้สำเนียงจังหวัดไหนแล้วนะฮะคุณผู้ชมครับนะก็ต้องไปดูกันต่อในเบรกนี้ครับว่าปิ๊กเขาจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ที่อย่างไรนะครับเขาจะแก้ปัญหาทำให้ความเหน่อเนี่ยมันพอดิบพอดีกับต้นฉบับได้อย่างไรนะครับแต่ในเรื่องอื่นๆผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ครับเรื่องของคีย์เพี้ยนเนี่ยผมว่าปิ๊กเนี่ยสามารถเอาผ่านได้ผ่านเอาตัวรอดได้สบายอยู่แล้วไปแก้ไขปัญหาเล็กๆที่กำลังจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ถ้าแก้ไม่ได้ปัญหาใหญ่เกิดขึ้นแน่นอนแต่ถ้าแก้ได้นะครับแหมเป็นเรื่องง่ายสำหรับเธอคนนี้ครับไปลุ้นกันดูต่อที่ห้องอัดสบายใจดีกว่าครับ
คว้าไมค์มาโชว์สนับสนุนโดย คุณเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน Nature Gift Confirm
ให้ฟังทีตัวที่เราคิดว่ามันน่าจะใช่ ให้ฟังทีเกาะอารมณ์นี้
จะรักก็บอกไม่รักก็บอกจะรักจะลอกก็บอกกันมาเลย
มันดื้อ
ถ้ารักกันจริงก็ขอให้เอื้อนเอ่ยอย่าทำคุณเคยโดยที่ไม่มีใจ
รักอะไรเนี่ย อยากได้อารมณ์นี้ นะ แล้วก็แก้คำบอกแค่นั้นเอง จริงๆเส้นเมื่อกี้ก็ได้แล้วแต่ว่าลองดู ให้โอกาส เพราะเวลาหนูเหลือเดี๋ยวมันจะเร็วไป
จะรักก็บอกไม่รักก็บอกจะรักจะลอกก็บอกกันมาเลย
บอก รักจะลอกก็บอกกันบอก เดี๋ยวมันจะบอกไปหน่อยโอเค
ก็บอก
จะรักจะลอกก็บอกกันมาเลย
จะรักก็บอกไม่รักก็บอกจะรักจะลอกก็บอกกันมาเลยถ้ารักกันจริงก็ขอให้เอื้อนเอ่ย
เมื่อกี้ที่เราฟังคือตัวนี้เนาะ ใส่สีไว้หน่อย
อย่าทำคุณเคยโดยที่ไม่มีใจ
บอกก็บอกแล้ว พอไปติมันฟีลมันไม่ได้
ก็เป็นคนแบบนี้ฉันเกิดมาก็เป็นแบบนี้ใครจะมองไม่ดีจะอย่างไรก็ไม่ว่าก็เป็นคนอย่างนี้ดูกี่ทีก็เชยนักหน้าและบางเวลาก็ดื้อไป
บางเวลาก็ดื้อไปคือว่า
เย้ลืม
ซึ่งบางเวลาก็มากไปก็ดื้อไป
เหมือนจะลืมเนื้อ
โอเคนะเจาะนะ
ค่ะ
ก็เป็นคนแบบนี้ฉันเกิดมาก็เป็นแบบนี้ใครจะมองไม่ดีจะอย่างไรก็ไม่ว่าก็เป็นคนอย่างนี้ดูกี่ทีก็เชยนักหน้าและบางเวลาก็ดื้อไป
เดี๋ยว
หากผิดไปก็อย่าถือฉันก็คือฉันบังเอิญว่าคนมันจริงใจ ที่ฉันเป็นแบบนี้เธอคิดแบบไหนแสดงความจริงใจสักที จะรักก็บอกไม่รักก็บอกจะรักจะลอกก็บอกกันมาเลยถ้ารักกันจริงก็ขอให้เอื้อนเอ่ยอย่าทำคุณเคยโดยที่ไม่มีใจ จะรักก็บอกไม่รักก็บอกจะรักจะลอกก็
เดี๋ยว ขอให้ฟังเทคก่อนเทคสีฟ้า ฟังนะ
ขอให้เอื้อนเอ่ยอย่าทำคุณเคยโดยที่ไม่มีใจ จะรักก็บอกไม่รักก็บอกจะรักจะลอก
ว่าเทคเนี้ย โอเคแล้วอ่ะ
เพลงนั้นโอเคแล้วใช่ไหมคะ
แต่ว่า
อีน้องมันยิ่งแย่
ก็ยังอยากให้มันร้องแล้วมันไม่ได้
ไม่แพ้
ลองฟังเทคนี้เล่นๆดูสักทีถ้าได้แล้วจะเอาเลยตั้งแต่แรกฟังตั้งแต่แรก อาจจะเจาะ บางคำที่ไม่ชอบดีกว่า เอานะฟังก่อน
ได้ค่ะ
ก็เป็นคนแบบนี้ฉันเกิดมาก็เป็นแบบนี้ใครจะมองไม่ดีจะอย่างไรก็ไม่ว่าก็เป็นคนอย่างนี้ดูกี่ทีก็เชยนักหน้าและบางเวลาก็ดื้อไป
เจาะ
หาก
บางเวลาก็ดื้อไปดีกว่า
และบางเวลาก็ดื้อไป
เจาะ ก็ดื้อไป
ก็ดื้อไปก็ดื้อไป
อะไรเงี้ย
จะมองไม่ดีจะอย่างไรก็ไม่ว่าก็เป็นคนอย่างนี้ดูกี่ทีก็เชยนักหน้าและบางเวลาก็ดื้อไป หาก
บางเวลาก็ดื้อไป
เชยนัก
และบางเวลาก็ดื้อไป
อ่า
และบางเวลาก็ดื้อไป
ก็มากไปก็ดื้อไปเหมือนกัน
ก็ดื้อไปและบางเวลาก็ดื้อไป
อ่า
ก็ดื้อไป
จะอย่างไรก็ไม่ว่าก็เป็นคนอย่างนี้ดูกี่ทีก็เชยนักหน้าและบางเวลาก็ดื้อไป
<laughs> มา
ไรก็ไม่ว่าก็เป็นคนอย่างนี้ดูกี่ทีก็เชยนักหน้า
บอกกี่ทีก็กินนักหน้า
และบางเวลาก็ดื้อไป
มันตั้งใจไปหน่อย ให้เป็นธรรมชาติเวลาก็ดื้อไป
ดื้อไป และบางเวลาก็ดื้อไป ก็ดื้อไป
ก็ดื้อไปดื้อไป
ก็ดื้อไป
ลองดู
ไรก็ไม่ว่าก็เป็นคนอย่างนี้ดูกี่ทีก็เชยนักหน้าและบางเวลาก็ดื้อไป หากผิด
โอเคตัวนี้แหละเก็บไว้
เชยนักหน้าและบางเวลาก็ดื้อไป
ฟังต่อ
หากผิดไปก็อย่าถือฉันก็คือฉันบังเอิญว่าคนมันจริงใจ ที่ฉันเป็นแบบนี้เธอคิดแบบไหนแสดงความจริงใจสักที จะรักก็บอกไม่รักก็บอกจะรักจะลอกก็บอกกันมาเลยถ้ารักกันจริงก็ขอให้เอื้อนเอ่ยอย่าทำคุณเคยโดยที่ไม่มีใจ จะรักก็บอกไม่รักก็บอกจะรักจะลอกก็บอกกันได้ไหม ถ้ารักไม่จริงก็ขอให้ทิ้งกันไป สบายสบายตามสไตล์เง่งหรือ
โอเค มันจะไม่ได้กระแทกอะไรมากแต่ไม่เป็นไรจากแบบของหนูก็ไม่ผิดอะไรแต่ว่าเวลาเราไปร้องจริงอ่ะ ครับ จะรักจะลอกก็บอกกันแค่นี้พอนั่นของหนูก็จะรักจะลอกก็บอก
บอก บอก
มันจะ
จะรักจะลอกก็บอก
จะรักจะลอกก็บอกกันธรรมดา
จะรักจะลอกก็บอกกันมาเลย
จะรักจะลอกก็บอกกันมาเลยอะไรเงี้ย
จะรักจะลอกก็บอกกันมาเลย
แต่ไม่เป็นไรอย่างนี้ก็ได้ฟังไปต่อไป
ไม่ใช่คนน่ารักไม่ใช่คนแซ่ดีอย่างนั้น ไม่ใช่คนในฝันก็เข้า
เจาะงี้นะไม่ใช่คนน่ารัก
ใจไม่ใช่คนน่ารักไม่ใช่คนแซ่ดีอย่างนั้นไม่ใช่
ดื้อนิดนึงดื้อนิดนึงดื้อนิดนึง
อ๋อ
ไม่ใช่คนน่ารักไม่ใช่คนแซ่ดีอย่างนั้น ไม่ใช่คนในฝันก็เข้าใจไม่เคยว่าติดเกเรสักนิดมันก็เป็นไปตามประสาซึ่งบางเวลาก็มากไป หากผิดไปก็อย่าถือฉันก็คือฉันบังเอิญว่าคนมันจริงใจ ที่ฉันเป็นแบบนี้เธอคิดแบบไหนแสดงความจริงใจสักที จะรักก็บอกไม่รักก็บอก
พอ โอเคเดี๋ยวฟังต่อฟังตัวเก่าจะรักก็บอก
จะรักก็บอกไม่รักก็บอกจะรักจะ
เจาะ ไหลนิดนึง
แสดงความจริงใจสักที จะรักก็บอกไม่รักก็บอกจะรัก
กังวลไปทำได้ธรรมชาติแบบนี้เดี๋ยวเจาะมาก่อนนิดนึงจะได้
ได้ค่ะ
เข้าถูกจะได้ ไม่เพี้ยน
ที่ฉันเป็นแบบนี้เธอคิดแบบไหนแสดงความจริงใจสักที จะรักก็บอกไม่รักก็บอกจะรักจะลอกก็บอกกันมาเลยถ้ารักกันจริงก็ขอให้เอื้อนเอ่ยอย่าทำคุณเคยโดยที่ไม่มีใจ
บอกตลอด ไม่เป็นไร
จะรักก็บอกไม่รักก็บอกจะรักจะลอกก็บอกกันได้ไหม ถ้ารักไม่จริงก็ขอให้ทิ้งกันไป สบายสบายตามสไตล์เย็นฤดี จะเป็นยังไง
โอเค ตรงนี้ดีแล้ว มีแค่เดี๋ยวเจาะที่เดิมที่เดิม
ค่ะ
จะรักก็บอกไม่รักก็บอกเลยนะ
จะรักก็บอกไม่รักก็บอกจะรักจะลอกก็บอกกันมาเลยถ้ารักกันจริงก็
โอเค โอเค ฟังต่อไป
บอกไม่รักก็บอกจะรักจะลอกก็บอกกันได้ไหมถ้ารักไม่จริงก็ขอให้ทิ้งกันไป
เส้นนี้มันจะดื้อกว่า
สบายสบายตามสไตล์เย็นฤดี จะเป็นยังไง
อ่ะ จะเป็นยังไงเนี่ยเจาะเนี่ยจะเป็นยังไงนะนั่นนะนั่นนะเนี่ยนะ อ่ะเจาะ
สบายสบายตามสไตล์เย็นฤดี จะเป็นยังไง ก็ยังเย็นใจ เย็นฤดี
โอเค เรียบร้อย เสร็จแล้ว
คุณค่ะ
ครับ ครับ ปิ๊กนะ
ค่ะ
นี่ปัญหาของปิ๊กก็คือเรื่องของ มันเป็นสุพรรณนะ
ค่ะ
สำเนียงอะไรมันก็อาจจะไม่เป็นไรแต่ก็ไม่ได้ติด แล้วก็เรื่องของอารมณ์ดื้อๆพอมันไม่ดื้อทุกเทคมันจะ เราก็ต้องเลือกจากเทคเมื่อกี้เทคที่เราเปิดให้ฟังมันคือเทคที่น่าสนใจ ก็ไม่ผิดแล้วมันเป็นเรื่องของมันอาจจะเป็นช่วงเวลานั้นที่เราลองฝึกมันได้ส่วนข้อดีก็คือ คนที่ร้องแม่นสัดส่วนอะไรต่างๆดนตรีต่างๆดี แม่นยำ ก็ทำได้ดีอ่ะแล้วก็รวดเร็วเวลาแล้วก็ใช้ไม่เยอะอะไรจริงๆมันก็ได้แล้วล่ะเราให้ร้องเฉยๆจะได้บอกข้อดีข้อเสียของ คือว่าถ้าร้องได้เส้นเดียวยาวๆอย่างเงี้ยแบบที่ปิ๊กร้องเนี่ยก็ดีไม่ต้องเจาะมากเจาะง่ายพูดง่ายๆไม่เจาะเป็นคำๆเลย
ค่ะ
ก็ปัญหาของแค่นั้นเอง อาจจะต้องไปฟังว่าสำเนียงมัน รัก
สำเนียง
จะรักจะลอกก็บอกกันแต่หนูจะบอกหนูจะบอกมัน
ก็บอกกัน ก็บอก
จะรักจะลอกก็บอกกันบอกมันจะ
จะรักจะลอกก็บอกกันมาเลยก็บอก
ไม่บอกนะ จะบอก ก็ไปฟัง ให้ว่า ให้มันจะได้กลืนหน่อย จะรักจะลอกก็บอกกันมาเลย
เออ ก็บอกกันมาเลย
มันจะบอกไปหน่อยแต่ก็ไม่ได้ผิดอะไร เราไม่ใช่คนสุพรรณ อันนี้เขาคนสุพรรณจริงแต่ก็โอเค เราต้องสวมรอยให้ได้ เนียน แล้วก็ มีคำว่าสบายสบายที่อาจจะไม่ต้องไปนั่นก็ได้ร้องสบายสบายตามสไตล์เย็นหรือดีแค่นั้นเองี
สบายสบาย เป็นด
ก็นอกนั้นก็โอเค แค่นั้นกลับไปทวนเรื่องของสำเนียงมันอะ สำเนียงคนสุพรรณที่เขา ต้นแบบเขาจับนอกนั้นก็ดีหมดแล้วก็ร้องให้เป็นธรรมชาติที่สุด
ค่ะ
แค่นั้นก็น่าจะ ขอให้โชคดีครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับเพลงที่เข้าไปอัดเมื่อกี้นี้นะคะรักก็บอกไม่รักก็บอกอาจารย์ก็บอกว่า สำเนียงมันอาจจะไม่ถึงคนสุพรรณสักเท่าไหร่ก็อยากจะให้ลองไปฟังต้นฉบับดูแต่ก็ไม่ต้องถึงขนาดให้ไปเหมือนเขา แล้วก็ตรงคำมันจะมีอยู่คำหนึ่งคือว่า จะรักก็บอกไม่รักก็บอกอาจารย์ก็บอกว่าให้ระวังคำนี้ค่ะแล้วก็อยากจะให้เป็นธรรมชาติดื้อๆนิดนึงเพราะเพลงมันจะออกแนวดื้อๆนิดนึงก็อยากจะให้ทำตรงนั้นให้ออกมาดีนะคะก็ปิ๊กก็จะตั้งใจทำให้ดีแล้วก็อยากจะให้ทุกๆท่านที่ติดตามชมทางช่องแฟนทีวีนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้กับปิ๊ก KM3 ด้วยก็อยากจะให้ช่วยกันโหวตกันมาเยอะๆเลยที่ 4242889 นะคะน้องปิ๊ก KM3 ค่ะขอบคุณค่ะ
ร่วมเชียร์ร่วมโหวตให้พวกเขาได้ด้วยการส่ง SMS พิมพ์ KM ตามด้วยหมายเลขแล้วส่งมาที่ 4242889
แอคท่ารอเลยครับคุณผู้ชมครับอย่าตกใจว่าเอ๊ะพิธีกรรายการนี้เป็นอะไร เพราะว่าผมเนี่ยเตรียมตัวแล้วครับณตอนนี้ใกล้จะปิดรายการแล้วนะครับผมคงต้องแบบว่าออกไปหาความสนุกกับช่วงสงกรานต์บ้างแล้วครับนะต้องไปเล่นน้ำไปฉีดน้ำสาวๆสักหน่อยนะครับโอ้ คุณผู้ชมครับนะฮะอย่าลืมนะครับว่ายังไงก็ต้องเล่นเอาพอเหมาะนะครับอย่ามากจนเกินไปเดี๋ยวจะเป็นอันตรายกับตัวเองนะครับเป็นไงบ้างครับเมื่อกี้ได้ดูน้องปิ๊กแล้วใช่ไหมครับนะเขาแก้ไขปัญหาของตัวเองได้ไปลุล่วงแล้วนะครับนะฮะ ก็โล่งอกไปทีครับแต่วันพรุ่งนี้ครับนะเราจะไปต่อกันที่พ่อหนุ่มคนหล่อคนนี้แหละครับคนสุพรรณตัวจริงๆเลยนะฮะพ่อหนุ่มจมโจมนั่นเองนะครับนะกับ KMC วันพรุ่งนี้จะได้โจทย์เพลงอะไรนั้นพรุ่งนี้คุณทราบแน่นอนถ้าหากว่าเปิดรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับนะขอบคุณครับ ขอบคุณ ใบก้อนขดม่วงกลิ่นดอกลาเวนเดอร์ครับขอบคุณครับ <laughs> ติดมาแล้วขอบคุณครับขอบคุณ กาแฟลดความอ้วนเนเจอร์กิฟต์ครับเรามีความสุขที่เห็นทุกคนมั่นใจขอบคุณครับ และต้องขอขอบคุณครับขอขอบคุณ รถจักรยานยนต์ Honda Wave 110i ใหม่ครับความสุขที่ใช่รอบๆตัวขอบคุณครับ เสียวอยู่เหมือนกันนะครับเล่นไปเล่นมาเหนอไปตลอดนี่ก็ลำบากอยู่เหมือนกันนะฮะเนี่ยโอ้โห อ่ะพรุ่งนี้เรามาดูนะครับว่าหนุ่มเหน่อของแท้หนุ่มสุพรรณของจริงจมจ้มจะร้องเพลงอะไรและจะร้องเหน่อหรือไม่นะครับกับรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์ครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับขอให้มีความสุขในช่วงเทศกาลปีใหม่ไทยแบบนี้วันสงกรานต์นะครับเล่นกันให้สนุกและมีความสุขกันทุกๆคนนะครับเอาล่ะวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะครับนะฮะฉีดน้ำผ่านทางกล้องเนี่ยครับไปหาคุณผู้ชมทางบ้านเลยนะครับเป็นการใส่ความเย็นความสดชื่นให้กับคุณผู้ชมนะครับและพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่กับรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์วันนี้การขวัญเมืองลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ